เอ่อขอถามนิดนึงอะค่ะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราเห็นว่าเราคิดตลอดเวลาค่ะแล้วเรื่องมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยอะค่ะเราควรจะต้องทำยังไงคะ
ที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเนี่ยนะ เพราะว่าคุณไปตามความคิดจำไว้นะ ถ้าเห็นรถวิ่งเนี่ย แล้วคุณวิ่งตามนะ คุณจะเหนื่อย แต่ถ้าเห็นรถวิ่งมาแล้วคุณปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ คุณจะไม่เหนื่อยเลย เพราะมันหยุดอยู่กับที่ จำไว้ง่ายๆหลักการนะ ของคุณเนี่ย มันเหมือนกับพอคิดขึ้นมาแล้ว มันคิดซ้อนคิดเข้าไปว่าจะหยุดความคิดได้ยังไง ตัวการคิดว่าจะหยุดความคิดไม่เลิกนั่นแหละ ตัวนั้นแหละที่ทำให้เหนื่อย เมื่อกี้คุณพูดขึ้นมาว่าคุณเห็นว่าความคิดมันไหลไปเรื่อยๆ แล้วถึงเหนื่อย จริงๆไม่ใช่นะ ไปดูดีๆนะ คุณคิดที่จะหยุดความคิด ตรงนั้นน่ะที่มันเหนื่อยนะ แล้วคุณเกิดความรู้สึกว่า โอ้โห สงสัยต้องคิดไปอีกนาน เนี่ย ไอ้ความ ไอ้ความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย นะ มันจะทำให้เกิดความรู้สึกท้อแท้ มันจะทำให้เกิดความรู้สึก โอ้โห มันยืดไปอีกยาวไม่รู้เท่าไหร่ นี่ตัวนี้แหละ ตัวสร้างความเหนื่อยที่แท้จริงนะ ถ้าหากว่าคุณรู้วิธีดูความคิดเป็นจริงๆนะ เอาตามที่ผมว่านะ ถ้าคิดขึ้นมาคิดมากหรือคิดน้อย รำคาญมากหรือรำคาญน้อย ดูตัวใดตัวหนึ่งไป ตัวมากตัวน้อยนี่แหละ ที่มันจะเป็นทิศทางให้สติเกิดขึ้น แล้วรู้ว่าสิ่งที่ภาวะที่มันปรากฏนั้นน่ะ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง คำว่ามากคำว่าน้อยเนี่ย มันเป็นตัวตัดสินได้เลย เริ่มต้นขึ้นมามันคิดมาก มันเกิดความรำคาญ มันเกิดความอึดอัดขึ้นมามาก แต่อีกแป๊บหนึ่งมันคิดน้อยลง มันรำคาญน้อยลง มันอึดอัดน้อยลง เนี่ย ลักษณะที่เราเห็นว่าเดี๋ยวมันมาก เดี๋ยวมันน้อยได้ โดยที่เราไม่สามารถไปควบคุมเนี่ย ตัวนี้แหละที่จะทำให้เกิดปัญญา รู้ว่าสภาวะที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันไม่เที่ยงนะครับ ลักษณะที่เห็นว่ามันไม่เที่ยงโดยที่เราไม่ได้เข้าไปข้องเกี่ยว ไม่ต้องไปออกแรงอะไรกำจัดมัน ตัวนั้นแหละที่จะทำให้เกิดสติและปัญญาและความสบายใจนะฮะ มันจะไม่เหนื่อยเลย ตรงกันข้ามมีกำลังขึ้นมาด้วย